ตรกร ขอตบมือให้กำลังใจพวกท่าน และขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่เป็นพลัง ส่งพลังเป็นกำลังใจให้พวกท่านและหวังว่า ถ้าวันนี้ การเจรจาของพวกเราไม่เป็นผล เราอาจจะมาขออาศัยนอนบนถนนเส้นนี้ไม่ต่างกับพี่น้องที่นอนอยู่ที่นี่ก่อนครับพี่น้อง พวกเรามีภารกิจ ในช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตของพี่น้องเกษตรกร แต่ สิ่งที่พวกเรามีความจำเป็นต้องเดินทางเข้ามา ก็เพราะความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง ที่รัฐบาลชุดนี้ บอกว่าขึ้นมาแล้วจะดูแลพี่น้อง ให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีโดยทั่วกันไปพร้อมๆกัน แล้ววันนี้มึงพร้อมกับใครวะ ใช่ไหมพี่น้อง ไปมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่ตรงไหนพวกกูอยู่แบบไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่เคยได้รับเกียรติจากพวกมึงเลย วันนี้จึงต้องมาขอเกียรติขอศักดิ์ศรีคืนบ้าง พี่น้องครับ วันนี้ ในขณะที่ผมต้องการมาฟ้อง นายกเศรษฐา ที่มอบให้คุณภูมิธรรม ไปดำเนินการเป็นประธานในที่ประชุม และเป็นประธานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร แต่วันนี้ ผมขอมาฟ้องพี่น้องจากกองทัพธรรม และพี่น้อง พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย ว่าวันนี้ เราถูก การเมือง ส่งคนสสสอบตกเข้าไป แทรกแซงอยู่ในกองทุนฟื้นฟูจนทำให้เกิดความแตกแยกในหมู่เกษตรกรด้วยกันณเวลานี้ชิบหายหมดแล้วพี่น้อง มันกำลังเข้าไปสูบเลือดสูบเนื้อเข้าไปกินภาษีของพวกเรา โดยที่ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร ผิดกฎหมายมันก็ทำพี่น้องเอ๋ย วันนี้อาจจะไม่มีใครเข้าใจเรามากนัก แต่ขอให้รับรู้ไว้เถอะครับพี่น้องจากกองทัพธรรม ท่านอาจจะไม่รู้มาก่อนว่าความเดือดร้อนของพวกเรา ไม่ต่างกับพวกท่าน ที่ถูกกระทำย่ำยี ความเป็นเกษตรกร ผู้ผลิตอาหารเลี้ยงคนในประเทศนี้ บรรดาสสบรรดารัฐมนตรี ที่นั่งอยู่ในสภาเย็นฉ่ำแห่งนี้ เช้าขึ้นมาก็กินอาหารจากมือพวกเราใช่หรือไม่พี่น้อง ใช่ไหม แล้วปากเก็บไว้ทำส้นตีนอะไรทำไมไม่พูดให้พวกเราบ้าง ใช่ไหมพี่น้องครับ ไปนั่งกินกาแฟนั่งกินอาหารที่พวกเราผลิตทั้งปีทั้งชาติรู้ไหมคนผลิตอาหารกำลังจะตายห่าอยู่แล้ว มีหนำซ้ำยังส่งนักการเมืองสสสอบตกที่ไม่มีที่ยืนไปแทรกแซงอยู่ในกองทุนไปทำความชิบหายให้กับรัฐบาลอยู่ในขณะนี้รู้หรือไม่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ผมจึงต้องกราบเรียนพระท่าน นายกรัฐมนตรี ว่า เราเดินทางมาที่นี่ เพื่อจะให้ คุณภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรี นายธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ผู้ซึ่งรักษาการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ ในมาตรา 4และนายภูมิธรรม ในฐานะที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย ให้ไปเป็นประธาน วันนี้ ท่านไม่รับฟังเสียงจากพวกเราซึ่งเป็นตัวแทนเกษตรกรและผู้แทนเกษตรกรที่พี่น้องทั่วประเทศเลือกตั้งมาพี่น้องเอ๋ย กลับเอาสสสอบตกกลับเอาคนของตัวเองเข้าไปใส่เข้าไปนั่งกินเงินภาษีพวกเราโดยที่ไม่ยอมรับใช้พวกเราเลยพี่น้อง และได้ ตั้งกรรมการชุดที่ว่านี้ไป แบบไม่ฟัง เสียงของพวกเราในขณะที่ตั้งในวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาณทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ เป็นการตั้ง ผิดพระราชบัญญัติกองทุนหรือผิดกฎหมายกองทุนในมาตรา 12 ประกอบมาตรา 13 ไม่เคยฟังพี่น้องมันไม่ฟัง วันนี้เราทักท้วงทำหนังสือมาก็ไม่มีผลอะไรเลย กลับปล่อยให้พี่น้องจากภาคใต้ ไม่มีตัวแทนเขาไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้นพี่น้องครับ ผมขอเรียกร้องว่า พี่น้องภาคใต้เขาเลือกตัวแทนเขามา ขอผู้แทนภาคใต้คืนมาให้พวกเขาด้วยครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ปล่อยให้ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้บริบทของพี่น้องในภาคใต้เลย กลับมานั่งและเป็นผู้ปกครองพี่น้องในภาคใต้อยู่ในขณะนี้พวกเราพี่น้องจากภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางยอมไม่ได้เพราะผมต้องการให้พี่น้องภาคใต้มีตัวแทนของเขาด้วยเพราะเขาเลือกมาครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นในครึ่งชั่วโมงนี้ ผมนายยศวัฒน์ ขอประกาศให้รู้ว่า เราพูดแล้วไม่เคยไม่ทำ ถ้าตำรวจจะจับเย็นดี เมื่อเราใช้ทุกช่องทางแล้ว ไม่ปรากฏว่าเสียงของพวกเราจะได้ยินถึงหูนายก เสียงของพวกเราจะได้ยินถึงผู้มีอำนาจ เราคงเหลือวิธีเดียวเท่านั้น คือพังรั้วมันเข้าไปที่ทำเนียบเท่านั้นเองพี่น้อง วันนี้ เราต้องการความเด็ดขาด เมื่อสักครู่ส่งคนมาคุยกับพวกเราแล้ว และพูดกันชัดเจนแล้ว และมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น วันนี้ พวกเราเดือดร้อนจึงเดินทางมาถึงคงไม่มีอะไรพูดมากไปกว่าการต้องคุยกับผู้มีอำนาจตัดสินใจให้เด็ดขาดในวันนี้ คนที่หนึ่ง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรคุณธรรมนัสพรหมเผ่า คนที่สอง นายภูมิธรรมเวชยชัยที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย ส่วนจะส่งใครมาเราขอตัดสินใจอีกทีหนึ่งเพราะผมเชื่อว่าคนเหล่านี้ ไม่กล้ามาพบคนที่เลือกท่านไปหรอกใช่ไหมพี่น้อง เพราะเขาได้เป็นแล้วใช่ไหม วันนี้ท่านจะได้พบเขาอีกครั้งเมื่อการเลือกตั้งมาถึง เมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วหัวของท่านไม่มีทางที่เขาจะมองเห็นได้ เพราะนั้นผมเลยขอประกาศ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เวลาหมดแล้ว เจ้าหนี้ยึดทรัพย์ของพี่น้องขายทอดตลาดทุกวัน ถ้าท่านยังปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ พี่น้อง ผมคนหนึ่งที่จะอาสาตัวพาพี่น้องบุกเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลเองเอาไหมพี่น้อง เอาไหม ผมไม่มีอะไรเหลือให้เลือกแล้ว เหลือทางเดียว ถ้าเราไม่บุกเข้าไป เขาก็ไม่ฟังเสียงเราแน่นอนพี่น้อง ตอนนี้ขอให้พบกับ ที่ปรึกษาของเราอีกท่านหนึ่งนะครับ